มีชุดกระชับสัดส่วนมาแนะนำเพื่อนๆค่ะนี้เลย คือแบบภูมิใจนำเสนอมากนะ ของเรานะคะ สั่งสีเนื้อมาคือน้องอะใส่ดีผ้าไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปนะ อยากให้ดูแบบว่าความยืดหยุ่นอะ คือเราสั่งตัวเล็กมาเพราะว่ากะว่าให้เก็บกระชับเนาะ เนี่ยทุกคนวันไหนที่ไม่มั่นใจนะ หยิบมาใส่วันไหนที่อยากบังคับตัวเองให้กินน้อย หยิบมาใส่จ้าดูสิแล้วคือตรงเนี้ยนะคะเขาปรับระดับได้3ระดับไม่ต้องกลัวเลยว่าจะลังเป้านะ อย่างเราอ่ะคือถือได้ว่าเป็นผู้หญิงที่สูงเลยเกือบ170เราสูงประมาณ168 169อ่ะแต่ก็ไม่ลังเป้าค่ะทุกคนเนี่ยผ้าดีมากใส่ดีแล้วก็ราคาดีมากตัวละ80 บาทอ่ะเอาจริงคือสั่งมาใส่จอยๆก็ได้อ่ะบางคนแบบว่าติดใส่เสื้อซ้อนเสื้อทับเนาะด้านในอย่างนี้เนาะเนี่ยตัวเนี้ยสีเนื้อคือโอเคเลยเดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้นะทุกคนมีหลายสีเลยค่ะมีสีกะปิสีเนื้อแล้วก็สีดำ